มาอีกแล้วค่ะแม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องอีกแล้วนะคะ ของวันที่ 14 สิงหาคม 2567 มือนี้เนาะหลังจากได้แนวทางลาวพัฒนาไปแล้วแม่เพนก็จะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยของวันที่ 14 วันนี้กันต่อเลยเนาะกะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะผู้ใดสนใจเนาะค่ะ บูชาเนาะค่ะ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาเนาะเพื่อเอาไปติดตัวไว้ให้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวเนาะค่ะกะบูสั่งจองบูชามาได้นะคะ ตามเบอร์ที่แม่เพ่นขึ้นหน้าจอให้นะคะ FC บ่ว่าจะเป็นพระรุ่นเจ้าสัว เจ้าสัวเหนือดวงเนาะค่ะที่ปลุกเสกที่วัดพระธาตุพนมเนาะวันที่ 8 แล้วก็รุ่นเจ้าสัวรวยพันล้านเนาะค่ะ ส่วนราคาให้ทักไลน์มาถามเอาเด้อค่ะเนาะแล้วก็นี่ค่ะ เบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้อันนี้จะงบน้อยหน่อยเนาะแต่ว่าเป็นเหรียญจะงบหลายเด้อค่ะ FC ให้ FC ทั้งช่องถ้าว่าบ่มีกะสาธุเอาเด้อเนาะค่ะ แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะกำไรหยกด้วยเนาะแล้วแต่ศรัทธานะคะ ถ้าใจศรัทธาบูชาอะไรไปแล้วก็เห็นผลนะคะ ถ้าบ่ศรัทธาบูชาไปก็บ่เห็นผลค่ะ FC เนาะแล้วก็นี่ค่ะ ผู้ใดที่เรื่องค้าขายเนาะค่ะ สีผึ้งเลยค่ะ แม่เพนแนะนำให้สีผึ้งเลยค่ะ การค้าขายทำงานเกี่ยวกับการพูดการจานะคะนี่ค่ะ พูดจาเป็นสิทธิ์เป็นอหย่างก็เพิ่นว่านะเว้าก็บ่ถูกจักเที่ยค่ะแม่เพิ่นก็อยากเว้าให้มันถูกอยู่ก็เนาะค่ะ FC แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดคาถาที่ปู่ของปู่เนาะสวดคาถาปู่แล้วเราก็เอามาทาปากอธิษฐานเอา ขอให้ลูกขายหมานร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะเนาะสาธุเนาะนี่ค่ะ ทาปากสามรอบนะคะ FC เป็นสีผึ้งที่นำมาจากปู่ลูกศิษย์ปู่โดยตรงเลยเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะสาธุปังปังเด้อผู้ใดอยากต้องการเนาะสั่งจองมาได้ค่ะ สีผึ้งราคาทักอยู่ในไลน์นะคะ แม่เพนจะบอกในไลน์นะคะเนาะเอาสนใจตัวใดบูชาตัวใดจะบูชาแบบใดก็ทักไลน์มาถามกันแล้วกันนะคะบ่ว่าจะเป็นสีผึ้งบ่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้บ่ว่าจะเป็นกำไลยกเนาะหรือว่าล็อกเก็ตเนาะค่ะล็อกเก็ตปู่ที่ว่าเขาจะเอาไปไว้ห้อยหน้ารถเนาะค่ะ เวลาเดินทางไปใส่ค่ะ นึกถึงปู่อธิษฐานเอาเนาะ แล้วก็ส่วนพระเครื่องก็ทักไลน์มาถามคือเก่านั่นล่ะเนาะ เอาตามนี้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยกันต่อเลยค่ะ แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญรัวๆด้วยนะคะ ช่วงนี้บ่มีวิวเลยค่ะเนาะ วิว 700 800 เฮ็ดจั่งใดสิได้เงินเพิ่นคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กันรัวๆด้วยนะคะเนาะ เงินจะได้เข้าทาง YouTube ค่ะเนาะ ค่ะ ถ้าวิวแค่นี้นะ เงินจะบ่ขึ้นเลยค่ะ FC เนาะ วิวหลักร้อยจะบ่ขึ้นค่ะ ถ้าหลักพันขึ้น มีโอกาสมีเป็น 0.1 จั่งซี้จั่งเนาะ รายเดือนโฮมกันเอาค่ะ ถึงได้เทื่อนึง <laughs> ค่ะ FC ฝากด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญด้วยเด้อเนาะ ทำงาน ทำงานค่ะ นี่ค่ะ FC แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยของสี่เซียนวันนี้เนาะ วันที่ 15 สิงหาคม 2567 วันนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะ กะทางเฮากะมาเบิ่งผลฮานอยวันที่ 14 กันก่อนเนาะค่ะ FC กะเว้าผิดเว้าถูกกะขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ แม่เพ็ญเว้า <laughs> ลงหน้าลงหลัง <laughs> เมื่อวานนี้ผิดตลอดเนาะค่ะ FC <laughs> แม่เพ็ญก็บ่อยากจะเว้าเจ้าของดอกค่ะ จักเป็นหยัง เอา นอยพิเศษ ผลเมื่อวานนี้บนออกที่ 039 เนาะ ล่างออก 94 นอยปกติบนออก 309 ล่างออก 85 ส่วนฮานอยปกติบนออกที่ 704 ล่างออก 34 ค่ะเนาะ ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 9 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 9 ตัวเด่นนะคะ FC นี่ค่ะ จับคู่ให้เข้าเด้งบนล่าง นอยพิเศษก็คือ 93 หรือว่า 39 บนของนอยพิเศษนะค่ะ FC แล้วก็ 94 ตรงๆล่างของนอยพิเศษค่ะเนาะ FC เสียดายบ่มี 09 เนาะ อัน 90 นี่เด้งทั้งสองนอยเนาะ เสียดายค่ะ ของเซียนเชียงใหม่แตกเมื่อก่อน เมื่อก่อนแตกสามนอยเลยเนาะ เมื่อวานนี้เด้งบนล่าง ส่วนวันนี้ตามต่อกันใหม่เนาะค่ะ FC ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 2 กับ 1 หลุดเนาะค่ะ บ่เข้าค่ะ ฮานอยเซียนโคราชเมื่อวานนี้หลุดนะคะ ของเซียนอุดรให้ 1 ตัวเดียวหลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ ของพี่พหัส 1 กับ 3 3 มาค่ะ จับคู่เข้าที่ 39 นะคะ 34 บ่มีเนาะ เสียดายค่ะ มีแค่ 39 ตรงๆ บนของนอยพิเศษเข้าหนึ่งนอย ได้แล้วก็มานำเอาตัวเลขแนวทางของวันที่เท่าใด FC วันที่ 15 เนาะ มื้อนี้เนาะ 15 สิงหาคม 2567 เจ้าแรกฮานอยวันนี้ก็คือของเซียนโคราชนะคะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูดวันนี้ 8 กับ 9 นะคะ แล้วก็เด่นที่ 8 รอง 9 เนาะจับคู่ที่ 81 82 83 84 91 92 93 แล้วก็ 94 เน้นที่ 81 82 83 และ 84 นะคะ ก็ของเซียนโคราชวันที่ 15 วันนี้นะคะ FC ฮานอยเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนโคราช 2 กับ 1 หลุดนะคะบ่มาเนาะบ่เข้าค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้วิ่งลูดให้มา 4 ตัวเดียว จับคู่ 41 43 48 49 นะคะ เน้นที่ 43 48 และ 49 ค่ะ ของเซียนอุดรวันนี้ให้วิ่งลูดที่ 4 ตัวเดียวเนาะ จับคู่ที่ 41 43 48 49 เน้นไปที่ 43 และ 48 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนอุดรให้ 1 เม็ดเดียวบอมาเนาะค่ะหลุดค่ะบอเข่า วันนี้แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ของสองเซียนค่ะ ก็คือของเซียนโคราชและก็เซียนอุดร แนวทางวันที่ 15 สิงหาคมสองเซียนวันนี้นะคะ แคปหน้าจอเอาแล้วเนาะเดี๋ยวแม่เพ่นก็จะพา FC ทั้งช่องไปต่อกันอีกสองเซียนนะคะ แคปหน้าจออาจารย์ได้หรือยังจ้า ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ วันนี้ฮานอยเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดที่ 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ 3 รอง 4 เนาะเน้นจับคู่ชุดเน้นก็คือ 30 38 39 ชุดรอง 40 48 49 นะคะ FC เนาะแนวทางของเซียนเชียงใหม่ค่ะฮานอย ส่วนเมื่อวานนี้ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดที่ 9 กับ 6 ตัววิ่งตัวลูดมาที่ตัวเด่น 9 นะคะ จับคู่เข้านอยเดี่ยวแต่ว่าเด้งบนล่างนะคะ ก็คือ 93 บนและก็ 94 ล่างเนาะของนอยพิเศษค่ะ ของเซียนเชียงใหม่แตก 2 วันติดต่อกันแล้วนะคะ แตกคักแตกแน่เนาะผู้ใดตามก็จะมีกำลังใจ ได้แล้วเนาะของเซียนเชียงใหม่วันนี้ มาต่อที่ของพี่พหัสวันนี้ค่ะ พหัส channel ให้มาฮานอย วันที่ 15 วิ่งลูดที่ 4 กับ 9 ตัววิ่งตัวลูดเน้น 4 รอง 9 นะคะ จับคู่ที่ 41 43 48 49 91 93 98 99 วันนี้เน้นให้ที่ 41 43 48 และ 49 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ ของพี่พหัสให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 3 มาตัวรองก็คือ 3 นะคะ จับคู่เข้าที่ 39 ค่ะเนาะ จับคู่เข้าที่ 39 นอยพิเศษนะคะ FC เข้าหนึ่งนอยเนาะของพี่พหัส ได้แล้ว FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาสองเซียนค่ะ ของเซียนเชียงใหม่และพหัส channel วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะจัดเรียงให้ FC ทั้งช่องได้แคปหน้าจอกันเด้อเนาะ เพิ่นกะบ่ได้หยังดอกมาฝากแต่ละมื้อนี่ มีแต่ตัวเลขแนวทางเนาะ ฮานอยลาว ฮานอยลาวอยู่นี่แหละ แต่ว่ามื้อนี้จะมีรัฐบาลไทยของแม่ลิ้ว แล้วก็ของอาจารย์ไสวมาฝาก FC ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะ รัฐบาลไทย หรือว่าจะสรุปให้เลยเนาะ ทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์เนาะ ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยช่องแม่น้องคำแพงมาเนาะ แม่เพ็ญจะสรุปให้เลยเนาะ มื้ออื่นก็เลขออกแล้วค่ะ วันนี้จะสรุปว่าอาจารย์ใดเน้นตัวใดมาให้แด่เนาะ เบิ่งนำกันค่ะ ถ้าเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญแหน่เด้อเนาะ ค่ะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนำคือเก่านั่นล่ะ แม่เพ็ญเป็นคนเว้าหลงๆลืมๆ เว้าหน้ากลับหลัง เว้าหลังกลับหน้าอยู่เนาะ FC เนาะ เอาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยสี่เซียนเด็ดๆแม่นๆ วันที่ 15 สิงหาคม 2567 วันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเงินทองค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ